ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงทางช่องแคทวิวโฟโต้ครับคลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องมาเบิ่งผลงาน ตีปลากระสูบนะครับด้วย ชุด UL นะครับ นี่พี่น้อง มีแต่ตึงๆเลย น่าจะประมาณหา6โลนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับที่ทีมงานพรมแดงเขาใส่นะครับ ก็จะเป็นคันจีนนะครับ ความยาวกะ 1.80 เมตรนะครับ6ฟุต เวทก็จะอยู่ที่ 1.6 นะครับน้ำหนักเหยื่อกะ 0.5 ถึง 8 กรัมนะครับ ลอกก็เป็นไดว่าเรียบร้อย นะครับ เบอร์พัน สายเป็น Kingdom นะครับ Kingdom Microfly 0.4 นะครับ สาย 0.4 นะครับ ส่วนเหยื่อเขาก็จะเป็น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้เบิ่ง ที่ใส่หลักๆก็จะเป็น นะครับเหยื่อเขามีหลายอย่างอยู่ แต่ว่าใส่หลักๆจะเป็นสำหรับมือนี้นะครับเป็น5กรัม สปูนตอง8นะครับ ตอง8 5กรัมสีเงิน เพราะว่าป่ามันใส่ใหญ่นะครับ ถ้าป่าโตบ่ค่อยใหญ่ผมก็จะใส่เป็น เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ3กรัม สปูนตอง8ด้วยกันนะครับ ส่วนที่อยู่ในกล่องหลายๆก็จะเป็นสปูนจีนนะครับส่วนใหญ่ นะครับนอกจากสปูนตอง8แล้วก็สปูนจีน ก็แล้วแต่สภาพไม้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งไม้ก่อนนะครับ ว่าหม่องที่เฮาตีเป็นยังไง นี่นะครับ ก็จะเป็นน้องนะครับ เป็นน้องแบบนี้ นี่นะครับ ผมก็มาถึงนี่ประมาณ 11 โมงเช้าแล้วนะครับ 11 นาฬิกา 11 นาฬิกา5 โมงเช้าเนาะเฮามาฮอดตอนนี้ก็ กำลังจะบ่าย 2นะครับ ก็จะได้เวลากลับแล้วล่ะ จึงมาให้เบิ่งผลงาน สำหรับพี่น้องที่สนใจการตกปลานะครับช่วงนี้ก็ ว่างเว้นจากขายผลไม้นะครับบ่ได้ขายผลไม้ก็จะมาตกปลานะครับ สำหรับทีมงานพรมแดง นี่พี่น้อง ใส่ตึงๆ ตึงๆทุกตัวเลยเป็นกระสูบจุดล้วนๆนะครับ อยู่น้องนี่ ผมว่าที่ฮอด7 โล เพราะเราบ่เคยได้หลายแบบ จะเต็มถุงปานนี้นะครับ กะฝากพี่น้องนะครับติดตาม ทีมงานพรมแดงนะครับช่วงนี้ก็บ่ทันได้ขายผลไม้ก็มาตกปลานะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ